ขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยครับครัวคุณต๋อยของเราในวันนี้นะครับจะสอนท่านทำอาหารที่เรียกว่าคอหมูย่างกระทะร้อน
อ่า
อ่า
อาครับ
อยู่บ้านอะไร
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ทำไม
คนเราอยู่ด้วยกันมันต้องเติมเต็มความรักให้กันบ่อยๆนะครับอา
อะไรจะเอาอะไรเออก็โอเคเออ
ก็เมนูนี้ก็โอเคเพื่อความรักก็ได้
ขอหอมเลยได้ไหมครับ
โอ้ยโอ้
ขอหอมเอง
ยตายแล้ว
จริงนะ
จริงสิ
แน่นะ
อ๋อแน่นะ
เออเอาไปเลยมาขอหอมเอาไปเลย ท่านผู้ชมครับเมนูนี้คือคอหมูย่างกระทะร้อนนะครับร้านวิวดีอยู่ถนนมอเตอร์เวย์บางนา ท่านอยู่บ้านท่านชอบกินอยู่แล้วใช่ไหมคอหมูย่าง
ใช่
เมื่อชอบกินอยู่แล้วเวลาที่ง่ายๆลองมาทำเองเลยแต่เมนูนี้อร่อยเด็ดๆอยากบ้างเลยอ่ะหัว
ครับผม
เอาไปหอเอาไปหัวนึง
ร้อนนักเอาไป อร่อยจริงๆมันจะมีความสุขมากๆอ่ะอ่ะ
เฮ้ย พอแล้วไม่เอาแล้ว
อ่ะไม่เอาเหรอ
เอามาทั้งจานแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาที่นี่เลยร้านวิวดีมอเตอร์เวย์บางนาขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสมศักดิ์สินทุบัวครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับเชฟสวัสดี
ปัญหา
พี่
ครับ
ปัญหาของเรานะครับอาเวลาเวลาเป็นนั่งทานตามร้านอะไรแล้วแต่เนี่ย
อืม อืม
ถ้ายิ่งเป็นร้านอาหารอีสานเนี่ยขาดไม่ได้เลยคือคอหมูย่าง
ใช่
และที่สำคัญมันน้อยอกน้อยใจ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เวลาสั่งเนี่ยนะมันมาแค่แบบมันห้าหกชิ้น
เออ อ๋อ
อ่า
ใช่
แล้วเวลามาเนี่ยก็แบบแหมแม่คุณเอ้ยใครบางที่สุดชนะหรือไง
แต่แต่วันนี้แต่วันนี้เรา
คืออันนี้เนี่ย เรารู้สุดเราทำกินเองที่บ้านเนี่ยเอาให้หนำใจไปเลย
ถูกต้องวันนี้หนำใจแน่ๆเพราะร้านนี้เขาทำอร่อยจริงๆแล้วมันเป็นสูตรแบบพิเศษของเขาเลยร้านอยู่ตรงไหนครับวิวดีเนี่ย
อยู่เลียบทางด่วนมอเตอร์เวย์บางนานะครับผม
ครับผม
บางนา
ครับผม
สัง
สังเกตอะไรใกล้ๆพี่
เอ่อถ้าสังเกตกันนะครับตรงเยื้องๆกับเมกะบางนานะครับ
อ๋อ
อ๋อ
พี่สมศักดิ์ครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม
ไหนๆก็ไหนๆหนูไม่เคยเจอพี่มาก่อนเลย
เออ
ขอหอมเลยได้ไหม
จัดให้แล้ว
ให้ให้เข้าไปเลยครับ
ให้เขาให้เขา
ให้เข้าไปเลยครับโอเคครับ
รำคาญเขาเหลือเกิน
ลำคาญลำคาญดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคุณสมศักดิ์ก็เลยจะมาสอนเมนูที่ท่านทำทานอยู่เองที่บ้านได้เลย
ครับ
เสาร์อาทิตย์ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวไม่ว่าจะข้าวสวย
โอ้โห
ครับ
ร้อนๆอร่อยสุดๆเรา
ครับ
ครับผม
ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ครับผม
นี่ครับ
ครับอันนี้เตรียมนะครับเตรียมวัตถุดิบนะครับวัตถุดิบนะครับสำหรับทำคอหมูย่างกระทะ
ครับ
วิวดีจริงๆนะฮะ
ร้อนนะครับ
ครับผมร้านนั้นวิวดีมากครับ
ครับผมมาครับมีคอหมูย่างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสันคอหมูของร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอันนี้เลาะเลาะมันออกนะครับ
สัน ฮะ
เพราะทางร้านเราก็จะไม่มีมันนะครับผม
อ่า เลาะมันออกให้หมดสันคอหมูย่างนะครับท่านผู้ชมเลาะเลาะมันแล้วก็
ใช่ใช่ครับ ครับ ก็หั่นตัดขวางนะครับ
ครับผม
ครับผมเพื่อจะให้ อ่าเครื่องหมักนี่เข้าไปอยู่ข้างในให้หมดนะครับผม
อ๋อ
อืมนี่คือวิธี
ครับครับผม
นี่นะครับ
ครับพักไว้แล้วก็เตรียมนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องปรุงน้ำหมักนะครับมีน้ำปลานะครับน้ำผึ้งเป็นน้ำผึ้งเดือนห้านะครับ
น้ำหมัก อ่าเนี่ยอ่าอ่า
นะครับเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าไม่เอานะครับ
อ่าอ่า
น้ำตาลปี๊บนิดหน่อยนะครับผม
นิดเดียวนะครับ
ครับผม ตามด้วยซอสพริกนะครับ
ซอสพริกครับผม
นะครับ
แล้วก็
แล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ
ซอสปรุงรสนะครับ
ครับผม
แล้วก็
นะครับ แล้วก็ พอ
ซอสปรุงรสที่ซีอิ๊ว
ครับซีอิ๊วนะครับ
ซีอิ๊วด้วยนะฮะซีอิ๊วขาว
ครับผมแล้วก็คลุกครับคลุกนะครับหมักไว้นะครับอย่างน้อยสองชั่วโมงนะครับหรือหมักข้ามคืนได้ยิ่งดีนะครับเก็บในตู้เย็นนะครับผม
อ่าถ้าจะมาข้ามคืนเก็บในตู้เย็นด้วยนะฮะไม่ใช่เอามาเก็บไว้ข้างนอกนะฮะ
ครับผม ครับผม
อ๋อ
เน่าเลยนะ
ถ้าเก็บข้างนอกก็
ต้องเอา
ฮะเน่า
เน่า
เน่าเอาแล้วเสร็จแล้วยิ่งนานยิ่งดีเอาออกมา
ครับ ครับ ครับไปย่างนะครับย่างที่เตาถ่านนะครับ
ย่าง ไฟครับ
ไฟ ไม่ไม่ไม่ร้อนมากนะครับไฟปานกลางนะฮะ
ไม่ร้อน ไฟปานกลางนะครับ
ครับย่างใจเย็นๆนิดหนึ่งนะครับหมูจะได้สุกนะครับ
ใจเย็นๆ ครับเพราะว่าถ้าเกิดใจร้อน
มันจะได้ หมูจะไหม้ก่อน
หมูจะไหม้นะครับ
ครับผมแล้วข้างในไม่สุกนะครับ
ใช่นะครับ
ครับ
แล้วก็ค่อยๆย่างไป
ไข่ข้าย่างนะครับครับ
ดูจนได้ที่คราวนี้ไปเตรียมน้ำ
ครับนะครับ ทำข้าวคั่วนะครับทางร้านนะครับ
ครับ ใช้ข้าวอะไร
ข้าวสารข้าวเหนียวนะครับผม
ใช้ข้าวใช้ข้าวเหนียวนะใช้ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวครับ ครับครับผมคนนี้ก็มี ตะไคร้นะครับมี มีข่ามีตะไคร้นะครับไปคั่วใส่ลงไปคั่วก่อนนะครับ
ครับใส่ลงไป นี่นี่นี่อันนี้อันนี้พิเศษจริงไม่เคยเห็นที่ไหนนะ
ครับผม
ใช่
เขาคั่วข้าวจนเหลืองแล้วนะท่านผู้ชมถึงจะใส่ข่าตะไคร้ลงไปแล้วก็คั่วจนกลิ่นข่าตะไคร้ขึ้นมา
ครับ ครับ ขึ้นมานะครับแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูด
ใบมะกรูดใส่ทีหลัง
ใส่ที่หลังครับผม
เพราะว่ามันบางไง
คั่วไปเลย
ครับมันจะไม่ไหม้นะครับถ้าใส่ไปพร้อมกันใบมะกรูดจะไหม้นะครับ
ไม่
อ๋อ
ผม
ไฟ
ครับผม
ครับผม
อ่อน
มันบางเกินไป
ครับ
นะครับ
ครับแล้วให้
หลังจากนั้นแล้วก็นำข้าวคั่วที่ได้
พักให้ พักให้เย็นแล้วก็มาตำ
เย็นแล้วเอามาตำ
โขลกนะครับโขลกนะครับ
อืมเอาปั่นได้ไหม
ไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าปั่นมันจะไม่หอมนะครับต้องโขลกนะครับ
ไม่หอมขอตำแทนเอาเป็นตำ
ครับเทคนิคทำข้าวคั่วนะครับผม
นะครับ
นะครับแล้วก็
นะฮะ
พริกนะครับพริกเราก็นะครับ
คราวนี้คั่วพริก
คั่วพริกนะครับเราจะคั่วเองนะครับคั่วใส่เกลือนะครับเพราะว่าเวลาคั่วพริกใส่เกลือนี่จะไม่ฉุนนะครับผม
ไม่ฉุน
ครับผม
คั่วจนได้ที่เลยนะท่านผู้ชม
ครับผม
คั่วจนได้ที่แล้วเอาไป
นำ ตำ
เอาไปตำพูดง่ายทำพริกป่นนั่นแหละ
ใช
ใช่ครับ
่
นะฮะแต่ว่าเป็น
ผมพริกป่นนะครับ
พริกป่นสด
ใช่ครับผม
นะเห็นกันสดๆอย่างนี้เลยครับผม
ครับเอกสดๆนะครับ
คราวนี้
จะทำน้ำยำหรือน้ำราดนะครับก็น้ำปลานะครับแล้วก็น้ำมะนาวนะครับน้ำมะนาวต้องเป็นมะนาวแท้นะครับผม
ใส่น้ำปลาลงไป น้ำมัน ครับ
ครับผมแล้วก็น้ำเชื่อมนะครับ
น้ำเชื่อม
ในการรวมกันนะครับ
อ่า
มีตามมาตราส่วนของมันนะครับแล้วก็นะครับ
ครับ
ตามด้วยพริกป่นที่เมื่อกี้แล้วก็ข้าวคั่วนะครับ
ครับ
คลุกนะครับเพื่อจะไปราดตัวคอหมูย่างกระทะร้อนนะครับ
ครับ อ๋อเอาไปราดตอนนั้นคราวนี้มาเตรียม
ครับผม เตรียมเครื่องเคียงเขานะครับตัวก็จะมีหอมแดงครับหอมหอมซอยที่คุณโกตีหอมเมื่อกี้นะครับ
หัวหอม อ๋อครับผม
ครับผมแล้วก็จะมีผักชีฝรั่งนะครับ
ผักชีฝรั่งหั่นยังไงครับ
หั่นหยาบนะครับผมหั่นหยาบนะครับไม่ต้องละเอียดมากนะครับตามด้วยต้นหอม
หั่นหยาบนะครับ และ ซึ่งก็หั่น
หยาบเหมือนกัน
หั่นหยาบเหมือนกัน
ครับผม
นะครับ
ครับ
นี่นะครับแล้วก็เตรียมไว้
นะครับ แล้วก็เตรียมไว้นะครับแล้วก็จะเป็น
หลังจาก
พริกนะครับเครื่องเคียงเขาอีกตัวหนึ่งนะครับพริกชี้ฟ้าแดงนะครับหั่น
ทั้งแดงทั้งเหลืองเอาสีด้วยนะเอาเผ็ดน้อยๆหน่อย
พอประมาณทั้งเหลืองนะครับ ใช่ครับครับแล้วก็นี่
พริกไทย
พริกไทยอ่อนนะครับใส่พริกไทยอ่อนด้วยเวลาโดนความร้อนแล้วมันจะหอมขึ้นมานะครับ
นี่ครับ นี่จะเด็ดมากพริกไทยอ่อนด้วยนะฮะอันนี้จะไม่เคยเห็นคราวนี้ก็เอาเครื่องทั้งหมดไป
ครับ ครับ ครับผมเป็นไฮไลท์ของร้านนะครับก็ ลงในกระทะร้อนนะครับ
ในกระทะร้อน
นะครับผม
ใส่ในกระทะร้อนเห็นเห็นอย่างนี้เลยท่านผู้ชม
ถ้าร้อนนี่ครับผมแล้วก็ราดด้วยน้ำยำที่เตรียมไว้เมื่อกี้นะครับจะออกมาลักษณะนี้นะครับผม
ฮะ เนี่ยมันก็จะฉ่างมางี้เลยกลายเป็น
ใช่ใช่ครับผม
คอหมูย่างกระทะร้อนครับ
ย่างกระทะร้อนครับ
นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะก่อนจะไปฟังกันแล้วไม่ใช่รับเดี๋ยวจะหาว่ามันไม่ร้อน
อ่า
อ่าดู
นี่นี่
ดูครับ
นี่
อ่านะ
ร้อนๆเลยนะฮะอันนี้ร้อนร้อนชาๆมาเลยครับร้อนๆเราก็ทำกันตรงนี้ให้เห็นกันเลยนะครับ
นี่นะฮะ นะเห็นควันนะ
แล้วเตรียมนะไม่ไม่เชื่อว่าร้อนใช่ไหมเอามือเอามือ
อ่า
อย่าอย่าครับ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 
จับกระทะ บาดเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เชื่อเอามือจับกระทะเลย
ร้อนครับผม
ร้อนนะฮะ
อ่า
คราวนี้เราจะไล่กลับไปนิดนึงก่อนนะครับว่าเดี๋ยวก่อนที่จะรับประทานนะขออนุญาต
ครับ
ฮะ
นิดเดียวว่าไล่กลับไปนิดนึงก่อน
ครับผม
อืม
อื่นท่านผู้ชมเวลาเลือกคอหมูย่างเนี่ยนะครับให้เลือกคอหมูย่างยังไงเวลาเลือก
คือตรงเอาตรง
ตัวคอหมู
ตรงสันมันเลยนะครับตรงสันของบางบางคนก็จะใช้เนื้อสันนอกนะครับเนื้อสัน
อืม
ตรงเนี้ยเหรอ
นอกเนื้อสันในใช่ครับตรงสันคอหมูจะมีตัวหนึ่งจะไม่มีมีไม่เยอะนะครับผม
อืม
ครับ
บอกเขาว่าไงซื้อคอหมู
คอหมูย่าง
จะไปซื้อ
สันคอหมูครับ
สันคอ
สันคอ
สันคอหมูนะ
หมู แล้วเวลาพอได้มานะฮะคุณอ้อเสร็จเรียบร้อยแล้วต้อง
ชิ้น
มา
พยายามอย่างยิ่งที่เอามันออกให้หมด
ครับผม
ครับ
เพราะอะไรท่านผู้ชมจะงงว่าทำไมเพราะเมนูนี้มันใช้กระทะร้อนด้วยเพราะฉะนั้นแล้วมันต้องเอาไปย่างขนาดนั้นถ้ามันมีมันอยู่มันไหม้
ครับ ครับเนี่ย
อ๋อ
ไม่อร่อยเลยไม่อร่อยนะครับโอเค
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับ
วิธีเลือก
ครับ
อ๋อแล้วก็หั่นชิ้นไม่ต้องใหญ่มากอ๋อ
ครับ
ครับผม
ครับ
คราวนี้เวลาที่จะเอาไปหมักท่านผู้ชมเวลาที่บั้งเสร็จแล้วเวลาจะเอาไปหมักยิ่งหมักนานเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะมันเนื้อจะยิ่งนุ่มเท่านั้นแต่ถ้าจะนานเกิน
ครับ
สองถึงสาม ชั่วโมงเช่นอาจจะบอกว่าหมักไว้สักหกชั่วโมง
ครับ
ก็กรุณาใส่ตู้เย็น
ครับผมใส่ตู้ชิลก็ได้นะครับ
อืม
ใส่ตู้ชิ
ครับ
ครับถ้าเราจะหมักเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยใส่ตู้ฟรีซไว้แล้วก็
ลไว้
ต้องต้องใส่ถุงอะไรไหมฮะมันหรือว่า
ใช่เทใส่ถุงเนี่ย
เออใส่ใส่ถุงนะครับ
อ๋อใส่ถุงแล้วก็แช่ตู้
เอา
หรือ
เย็นไว้
แล้วเราอยู่ไงเขาจะ
ใส่กล่องก็ได้กล่องก็ได้
เอ๊ะ
อ๋อ
นะครับ
อะไรเนี่ย
จะวางกับพื้นตู้เย็นก็เชิญนะ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็คือนั่นวิธีนอกจากนั้นแล้วไม่มีอะไรพิสดาร
ครับ
ใช่ฮะ
น้ำผึ้งน้ำผึ้งชอบน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
ครับ
อันนี้เขาก็พูดง่ายๆว่าเขาจะเอาเอาหอมอ่ะ
ครับผม
หอมและหวาน
ถ้า
หอมหวาน
อ่า
หวานนี่มันหวานอยู่แล้วเพราะเราใส่น้ำตาลด้วยแต่ว่าแทนที่เราจะใส่น้ำตาลมากก็เลยใส่น้ำตาลน้อย
ครับ ใช่
อ่า
เพราะเรามาใส่น้ำผึ้งไปแล้ว
ครับผม ครับ
อืม
ถูกไหม
ครับ
ไอ้ที่เด็ดจริงๆท่านผู้ชมที่ท่านพลาดเมนูนี้ก็คือพลาดทั้งหมด
ใช่
คือข้าวคั่วและพริกคั่ว
ครับ
ครับผม
ต้อง
คั่วเอง
ต้องคั่วเองฮะ
อ๋อ
ต้องสดถ้าท่านกลับไปทำที่บ้านแล้วท่านทำทุกขั้นตอนหมดแต่ซื้อพริก
สำเร็จรูป
สำเร็จรูปมาแล้ว
นะครับ
พริกป่นว่าง่ายๆสำเร็จรูปมาแล้ว
อ่าเป็นเป็นเป็นขีดขีดโลโล
อ่าเป็นขีดๆโลโลแล้วก็ข้าวคั่วเนี่ยซื้อมา
อ่า อ่าเยอะๆเก็บไว้
อาจจะหืนหืน
ไม่มีความอร่อยเด็ดขาด
ครับ
อาจจะหืนหืน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสองอันนี้ต้องทำเอง
ครับเพราะข้าวคั่วเนี่ยถ้าจะให้ดีนะครับเวลาเราเราเราดมเนี่ยจะมีมีกลิ่นของตะไคร้มีกลิ่นใบมะกรูด
ใช่
อ่าเคล็ด
ใช่
กลิ่นข่าขึ้นมา
ลับเวลา
ใช่
ครับตอนครับผม
คั่ว
ใช่เพราะฉะนั้นอ่าใช่ไม่ใช่อ่ะเพราะเวลาที่เขาคั่วเขาคั่วกับ
อืม อืม
เนี่ยอย่างที่เขาบอกจริงๆมีตะไคร้มีอะไรต่างๆที่เมื่อกี้เราเห็นกันแล้วนอกนั้นไม่มีอะไรเป็นความลับนั่นคือทั้งหมดแล้ว
แต่ความลับของเรา
ตอนนี้เสร็จเดี๋ยว
อ่ะ
อ้าวโธ่
คุณโกะ คุณโกะ ผมขอ
โอ้โห
มุม ผมขอมุมนี้
อ่ะ
มีดมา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  ถอยเด้
ตายแล้ว
กระดาษมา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 
เจ้าของ
กระดาษกระดาษ อืม
คุณโกะผมขอมุม
เนี่ยไปบริการอะไรเนี่ย
โอ้
แย่งมาได้นิดนึง
โห
นี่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 เอาพี่เอามุมนี้พี่เอามุมนี้
เนี่ยฮะ โอ้โหท่านผู้ชมรส
นี่นี่เข้ามุมเลยเอามุม
กลิ่นเนี่ยนะฮะเข้าทางเลยแต่เนี้ย อย่างที่ผมบอกแล้วนะครับมันคนชอบไม่เหมือนกันบางคนชอบคอหมูย่างที่ทานเข้าไปแล้วละลายในปากท่านต้องหมักนานหน่อยแต่บางคนยังไม่ไม่ชอบอย่างนั้นชอบยังไงก็ยังตามต้องการความรู้สึกเหนียวหนึบความรู้สึกการรับประทาน
อืม
ก็ไม่ต้องหมักนานนักถูกต้องไหมครับ
ครับผม ครับผม
อ่าอย่างตัวอย่างอันนี้
อืม
จะมีมีกลิ่นน้ำผึ้งโดนไฟไฟไฟไหม้ครับแล้วน้ำผึ้งโดนย่างนะครับจะหอมหอม
อืม
อ่าน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งขึ้นมาอีก
ทีนี้ดูนี้ฮะ
อืม
ทีนี้ดูดูเนื้อในด้านนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะ นี่นะฮะโอ้โหไม่มีมันเลยนะครับและนี่เป็นน้ำ น้ำจิ้มเขาราดมานะฮะขออนุญาตนะครับ
อืม
น้ำจิ้มอร่อยมาก
เจอกับข้าวเหนียวนะ
อืม อืม
กินร้อนๆนะ คลุกกับข้าว
ผมรู้แล้วล่ะเคล็ดลับคือต้อง
อร่อยมาก
ต้องเอามันน่ะออกให้เยอะที่สุด
ครับ
ได้
แล้วมันจะกลับมาเป็นกึ่งกึ่งหมูย่างที่มันแบบทั้งนุ่มและทั้งแน่นได้ด้วย
ด้วยด้วยความที่ใช้สันคอหมูด้วยแหละ
ครับผม
อืม
ครับผม
ถูกไหมฮะ
สังเกตนะฮะ
เนื้อมันเลยแบบ
ครับผม
อะไรฮะ
เราจะไม่ค่อยเห็นคอหมูย่างเท่าไหร่เพราะว่าจะมีพวกผักปกคลุมอยู่
อืม
นะคุณคุณอย่าเดี๋ยวให้อธิบายก่อน
อ่า
นะ มันจะมีพริกมีผักชีฝรั่ง
<laughs> เนาะ
คืออย่างผม
เชิญทางด้านนี้เลยครับเชิญเชิญเชิญตรงกลาง
ครับผม
อ่ากลับ
เออท่าน
อย่างอย่าง
กลับกลับกลับที่ฮะ
ท่านต้องไปไปที่ไปที่
อย่างเวลาผมกินเนี่ยคุณผู้ชมผมจะเลือกเลือกจุดที่คนไม่ค่อยกินก็คือมุมมัน ตรงเวลามุมมุมมันนะฮะ
อืม
เออ
แล้วก็เลือกจุดที่เขาไม่กินกันใช่ไหมฮะ
อ่ะ
แล้วไปหมดเลยเห็นไหมหมดแต่เลือกที่จุดที่ไม่มานี่หมดแล้วนี่
อ่ะ
โอ้โห
คือทั้งหมดของเราในวันนี้ลองมาทำทานดูที่บ้านมันอร่อยสุดๆร้านนี้เขาทำดี
หอมมาก
ครับ
จริงๆแล้วก็เอาสูตรมาให้กับท่านเพื่อความอร่อยของท่านเอง
ครับ
นะครับขอบคุณร้านวิวดี
ครับ
ขอบคุณคุณสมศักดิ์ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการเรามาโดยตลอดจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เครื่องสกัดน้ำผลไม้ เอ็น ยู ซี
เวลาทำงานเนี่ยน้ำก็จะบีบออกมาแยกกากได้เป็นอย่างดี
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท สิบชิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้มอบไปเลยข้าวมันไก่ไหหลำครับ
โอ้โห
เนื้อตัวเนื้อโทษนะครับคุณผู้ชมครับเนื้อนุ่มมากมันละมุนไปหมดแล้วผมเลือกตรงส่วนสะโพกอะฮะชิ้นเนื้อมันจะเป็นแบบเป็นกล้ามเนื้อหน่อยอะ